มาแล้วนะคะ ชาวนาอินดี้เออสุดยอดใช้โดรนทำงาน ฉีดยาเท่มากเลยค่ะ บ้านนอกอินเตอร์ครับ ดีใจกับเกษตรไทยเขานะจ๊ะโอ้บ้านนอกของเรานะแม่ชาวเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะต้องขอบคุณภาครัฐที่เขาสนับสนุนนะคะอ่ามีทั้งโดรนมาช่วยทำให้เกษตรเรามีรายได้ได้รวดเร็วทันใจขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสูญเสียเม็ดเงินกันได้มากนะคะ เห็นไหมแค่โดรนตัวเดียวนะคะ ก็ประหยัดได้อย่างอย่างเลยจ้ะและที่สำคัญนะคะทำงานได้คล่องตัวมากเลยค่ะเอาฉีดปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงโอ้โหล้วนแล้วแต่ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ ไม่มีสารพิษตกค้าง และเกษตรกรไทยก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ดีใจกับเกษตรกรไทยก็พลิกชีวิตใหม่ด้วยเทคโนโลยีเป็นแล้วนะคะโอ้ยปลาบปลื้มใจฮานาชิ <laughs>